น้องดาวเขียนจดหมายถึงคุณทีมค่ะ
คุณทีมจ๊ะ ดาวขอโทษที่ตัดสินใจทำแบบนี้ แต่ดาวทิ้งพี่ขุยไม่ได้จริงๆ ดาวกับพี่ขุยขอบคุณสำหรับทุกอย่าง และที่สำคัญ ขอบคุณที่คุณทีมเชื่อใจและให้โอกาสดาวมาตลอด วันหนึ่งถ้าดาวมีโอกาส ดาวจะกลับมาตอบแทนบุญคุณของคุณทีมนะจ๊ะ จากดาว
ลุงจ๊ะของพี่ขุยที่อยู่ในห้องลุงไม่มีเลยจ้ะ
ดาวกับครุย หนีไปแล้วครับ
หนีไปไหน
พวกผมก็รู้พร้อมคุณนี่แหละ จะรู้ไหมว่ามันสองคนไปไหนอะ
ไปเว้ย รีบไปตามพวกมันเร็วไป ไปไป ไป
ขอบใจหลายเด้อบักยอด ถ้ากูพ้อไอ้สมรักอ่ะเดี๋ยวกูสิโทรบอก เออ แต่พี่โทรหาพี่สมรักก่อนนะ ไม่รับสายดาว
แล้วเราจะไปไหนกันดีจ๊ะ
พี่ว่านะ เราไปหาพี่สมรักเลยดีกว่า และใกล้ถึงค่อยโทรหาแกอีกทีนึง
งั้นดาวว่าเราไปถามคนตรงรถเมล์ดีไหมจ๊ะว่าไปบางพลียังไง
จ้ะจ้ะ
ผลไม้จ้า
พี่จ๊ะ พี่พอจะรู้ไหมจ๊ะว่าบางพลีไปยังไงอะ
อ๋อเดี๋ยวไปขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปต่อรถที่อนุสาวรีย์จะเจอคิวรถตู้ที่เขียนว่าบางพลีก็ถึงแล้วจ้ะ
จักสิเว้าสิว่าสิหาคำใด
ขอบคุณจ้ะ
มาตอบแทนหัวใจน้องลา
จ้า
ตั้งแต่เฮาตกลงอยู่กินกันมาชีวิตอ้ายก็มีแต่คำแพง อันใดแนวใดที่บ่ได้จากฟ้าเจ้าก็พาอ้ายสร้างอ้ายแปลง คนถือกเลขเขาว่าโชคดีแฮงยังบอกเคิงสมัยมีเจ้า ขอบใจเด้อคำแพง ที่มาแต่งแต้มเติมใจเหงา อายสัญญา สิหักแต่เจ้า จนแก่จนเฒ่า ตายหนีจากกัน ให้เฮาสุขีมันเสมอมันหักเดียวคือจังปั้นข้าวเหนียวกอดเกี่ยวไปสุดฝันให้เฮาเป็นคู่กรรมอยู่นำทุกปัญหาเติมแห้งใจย่ำลอยลาลุยฟ้าแบบบ่ยันให้เฮาเป็นคู่แก้วหักแล้วบ่มีไม่ตุ้มเอาหักมาตอมไว้ตุ้มใจดอกให้กันให้เฮาเป็นคู่ครองสองสอดหอดหัวใจหักแพงกันตลอดไป ชั่วนิดนิรันดร์ ขอบใจเด้อคำแพง ที่มาแต่งแต้มเติมใจเหงา อายสัญญา สิหักแต่เจ้า จนแก่จนเฒ่า ตายหนีจากกัน ให้เฮาสุขีมันเสมอมันหักเดียวคือจังปั้นข้าวเหนียวกอดแก้วไปสุดฝันให้เฮาเป็นคู่กรรมอยู่นำทุกปัญหาเติมแห่งใจย่ำลอยลาลุยฟ้าแบบบ่ยันให้เฮาเป็นคู่แก้วหักแล้วบ่มีไหมอุ้มเอาหักมาห่มไว้ห่มใจดอกให้กันให้เฮาเป็นคู่ครองสองสอดหอดหัวใจหักแพงกันตลอด
สวัสดีค่ะ ไข่มุกเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ จะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการโดนใจ และอย่าลืมติดตามชมละครเสียงเอื้อนสะเทือนดาวนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ รับรองว่าทุกคนจะได้รับความสนุกและได้ฟังเพลงเพราะๆแน่นอนค่ะ
มุ่งมั่น